เขาบอกว่าเกมนี้มันง่ายเลยเรามาเล่นดู
And then immediately
บอกแล้วว่าการไต่เขาจริงๆแล้วสำหรับเซปต้าแล้วมันไม่ได้เป็นเรื่องที่
If you want an argument with a friend,
ยากเลยนะการ ไต่เขานั้นน่ะ
and then later discovered to find a safe place to stop,
อื มโอเคได้อยู่ได้อยู่
okay. Don't worry,
ทำไมไม่เกาะแล้วไม่ก็อ๋อมันไต่ไม่ได้ยากไต่ไม่ได้ยากไต่ไม่ได้ยากง่ายง่ายง่ายๆเนี่ย
I'll save your progress, always.
มันวนอยู่ตรงนี้นานแล้วนะเนี่ยเฮ้ยทำไมมันวนอยู่ที่เดียว ทำไมชีวิตมันไม่เคลื่อนสักทีเนี่ยเคไปไป ดงดงโอเค ไป
And at that point, you can't change the world. Not without breaking it into pieces.
เฮ้ยใกล้อยู่ใกล้อยู่ใกล้อยู่ อย่าไป พี่ บองบอง จะได้ไหมเนี่ยวันนี้เนี่ยยังโอเคยังอ้า ยัง ได้อยู่ได้ อย่าลื่นหุย อย่าอ้า โอ้ยเฮ้ย
Oh, you just lost a lot of progress. That's a deep frustration, a real punch in the gut.
ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมนะครับผมเซปต้าศูนย์เจ็ดครับผมไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ้อะไรวะเนี่ยโอ้โอ้โอ้ปิดปิดปิด